นี่พูดเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ฉันจะโกหกแกทำไม
แล้วพ่อจะให้ผมไปทำอะไรเขาเนี่ยอย่าบอกให้ผมไปฆ่าเขาเนี่ย
ถูกต้องแล้ว แกต้องรับปากฉันว่าแกเจอหน้าต้องฆ่ามัน และนี่คือน้ำชาสาบาน ขอบใจเองมาก
รู้ว่าเหนียวรู้ใช่
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าเหนียวใช่ไหมรู้ว่ามันเป็นน้ำเหนียวอยู่แล้วล่ะ ใช่ รู้มันได้กลิ่นอยู่แล้วเทมาก็รู้แล้ว ถูกปะล่ะ
มีเหนียวจะได้แห้งเหนียว
เนี่ย
ใหญ่แห้งในสาดอีก
<laughs> ก็อยากรู้ทำไมไม่เอาน้ำเปล่า
ก็ เอามาอย่างนี้จะรู้เหรอ
เขาตอนแรกอะตอนซ้อมน้ำเปล่าอยู่แต่นี่มีคนสั่งไง
ใครสั่งวะเป็นบัตรสิ ว่าจามันจริงเลยใครสั่ง เข้าใจไหม แกต้องฆ่าคนคนนี้ เพื่อให้วิญญาณพ่อแม่แก สู่สวรรค์
นี่ฉันต้องตามไปฆ่ามันเลยเนี่ย แล้วมันอยู่ที่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่แถวภาคเหนือ ของญี่ปุ่น
อยู่กับใครรู้ไหม
ไอเนี่ย เยอะอะ เมื่อก่อนว่าไม่เยอะนะ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เริ่มเยอะแล้วเอ้ย มีนู่นมีนี่มี
เริ่มหลากหลาย
เริ่มหลากหลายไง เริ่มไม่เน้นสัดส่วนแล้ว หลุดกรอบแล้วไง <laughs> จริง ไอ้ตัวนี้หลากหลายเงียบไอ้เนี่ย ไอ้เหลือม รัดก็เงียบ <laughs> สุดยอดจริง
ใต้ไปไหม
ใต้ป่าปลายใต้อะป่าปลาย ใต้ในป่าปลาย
ส่วนมากจะขึ้นเหนือมากกว่า
ถ้ามีธุรกิจทางภาพยนตร์นะก็จะมีโอกาสขึ้นใต้ อะไรอย่างนั้นเขามีธุรกิจบังหน้าเขา
อ๋อ
แต่เป็นแก๊งยากุซ่าจัดการฆ่าซะ ถ้าเป็นไม่ได้นะ แกพาผู้หญิงไปหามันนะ ไอ้นี่จะฆ่าง่ายมากเลย
เนอะ
ไอ้เนี่ยกับผู้หญิงชอบกอแกะไอ้เนี่ย
ต้องแก่ด้วย
ทำตัวไม่เป็นผู้ใหญ่หรอก กับผู้หญิงนะ ทำตัวแบบ อันนี้เธอ หมาหยอกไก่หมาหยอกไก่ โอ้อะไรวะ นี่ข้อมูลที่ฉันรู้นะ
ไอ้นี่ทุ่มไหมไอ้นี่สายเปย์ไหม
ฮะ โอ้โหทุกโถหน้าตาอย่างนี้ ทุ่มเนี่ยเขาเรียกวางตัวไปเป็นผู้ใหญ่หน่อย
อืม อ๋อ
เด็กก็จะไหว้อะไรเงี้ยแต่ว่า
เหมือนไม่มีอะไร
พินิจก่อน
อืม
พินิจนี่ผ่านก็ โอเคเขาจะโอเคก็เขาจะเงียบๆไม่ให้ใครรู้เลยล่ะจะมีคนใกล้ตัวรู้ คนใกล้ตัวก็จะบ้าบ้าบอหน่อย ทางฝ่ายหลวงถามไอ้นี่ก็ชั่วบ้าๆก็เคยไม่เชื่อถือไง ไม่เก่งเขารอบข้างเลยเขาอย่างนี้หมดแหละ
ไม่รู้แมงอะไรเต็มรถหมด ฉันจะตามไปจัดการ
ถูกต้อง
แล้วพ่อกับลุงอะไม่ไปด้วยเหรอ
ฉันมีธุระพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปไหนนะเปิดปลายธุระเลยนะ
พรุ่งนี้ เราจะไปท่าเรือฮารากาโกะ
ท่าเรือฮาราโกะ
จะอยู่ใกล้ๆถนนอารากาเกะจะมีป้ายชื่อว่าอารากาโอะ จะมี สถานีรถไฟชิโมโดะจะมี
พ่อคุยกันไปพลางๆก่อนนะ
ไปลูกจัดการนะ
ได้พ่อ
อิทธิพลทุกอย่างต้องอยู่ใต้กำมือของฉัน งานนี้ใหญ่เราให้ลูกไปฆ่าพ่อ <laughs> อะไรลูก
พ่อ มีอะไรหรือเปล่า
พ่อกำลังจะสั่งสอนมันลูก
ได้ครับพ่อ
ใจหมดเลย
ผมจะจัดการ
ฆ่ามันให้ได้
ได้ครับพ่อ
นี่เลยเว้ย ฉันเลี้ยงมา20 ปี ต้องการเพียงแค่ให้ ลูกไปฆ่าพ่อ มันจะได้หมดเส้นนามของเรา
ในที่สุดเห็ดโคลนก็ได้ตัดสินใจเดินทางออกไปตามหาคนที่ฆ่าพ่อของตนเองโดยที่เห็ดโคลนไม่รู้ว่าตนเองนั้นกำลังถูกหลอกอยู่ณบ้านพักยากุซ่า
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
ไม่เสียแรง
ไอ้คนมาหาใครวะ
ฉันมาตามฆ่าคนที่ฆ่าพ่อฉัน
ไม่มีใครฆ่าใครหรอกที่นี่
แกคงจะรู้จัก ไอ้คนนี้ใช่ไหม
ไม่รู้จักนะไอ้นี่มันไม่ค่อยมีผม
คุณนะ
ฉันว่าแกนี่แหละ ที่ฆ่าพ่อฉัน
เอ้ย ฉันเคยเห็นหน้าแกที่ไหนอย่าเพิ่งชัก เคยเห็นหน้าแกที่ไหนวะคิ้วแกเนี่ยเหมือนใครวะ
เหมือนใครฮะ จะมาเคยเห็นหน้าอะไร
ซาสึโกะ
คุณจิงจัง คุณจิงจัง
เดี๋ยวก่อน
มาหาแม่
ใครแม่
หาแม่มาจับ
แม่อะไร
จับแม่
ฮะ
หนูจับแม่ก่อนนอนไง
บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ลูกอะลูกอะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดเยอะ แกใช่ไหม
เฮ้ย
ฉันต้องจัดการแกแล้ว
ซาซิเอะใช่ไหมเนี่ย
ซาซิเอะอะไร ซาซิเอะอะไร
ลูกคุณท่านหรือเปล่า
แกไปอยู่กับใคร
ซาซิเอะ
ฉันก็อยู่กับพ่อฉันดิ
ลูกเราอะ
ใช่
ใช่เปล่า
ลูกเรา หาแม่ ซาซิเอะ
มันคืออะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
เป๋าหนู
เฮ้ยนี่กระเป๋าผมนี่
แม่จำแม่ได้ไหมอะแม่
เริ่มจำได้แล้ว
คุณหนู
นั่นไง
ใช่ลูก
ต้องเป็นคุณหนูแน่ๆเลย
ถูกต้องเลย
ผมเป็นใคร
เป็นลูกอะ
เอ็งจำครูนบได้ไหม
นั่นไงนั่น
ครูนบครูที่สอนผมใช่ไหม
นั่นไงจำได้แล้ว
แล้วทำไมรู้จักครูนบด้วยอ่ะ
ครูยนต์ด้วยอยู่ซอยสิงโตอ่ะ
เอ้า นี่ลุงรู้จักได้ไงเนี่ย
ก็เป็นครูของแกไงเล่า
แล้วพวกแกเป็นใครนะ
ขวดนมหนูแม่ยังเก็บไว้เลย
นั่นไง
เดี๋ยวก่อน ฉันงงหมดแล้วเนี่ยรู้เรื่องฉันได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะไม่รู้อ่ะ จำเพลงนี้ได้ไหม ที่แม่จูงหนูไปโรงเรียน
ตอนหนูไปโรงเรียนหนูไปทะเลาะกับใครโอ้อยากเจอไอ้วิกอะ ไอ้วิกก็แกล้ง
ไอ้วิทย์ไหนอะลูก
ไอ้วิกไอ้ต่อ
ไอ้วิทย์ ไอ้ต่อ แล้วหนูเอาขี้แมวไปเพี้ยงมัน
นี่แสดงว่า นี่คือ หนูไม่ไปโรงเรียน
อนุบาล3แล้วแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูก็จบแล้วก็เป็นป.1แล้วทีเนี้ยป.1แป๊บเดียวก็จบเลยทีเนี้ยเป็นรัฐมนตรีเลยลูก
พ่อมาหาลูก
มาทำไม
เอาของเล่นมาให้ลูก
เอามาจากแม็กทิว ของเล่นหมดแล้วพ่อ
แม็กทิวมาไหมหมดแล้วเหรอ
เอามาให้อีกนะ
เดี๋ยวพ่อจะบอกแม็กทิวให้
ครับ
เอาไปใช้กับใครอ่ะ
ในที่สุดเห็ดโคลนก็จำได้ว่าตนเองนั้นเป็นลูกชายของไดซึเกะและรู้ว่าเปรอะปลายนั้นได้ทำการหลอกตนเองเรื่องพ่อมาตลอด 20 ปี
คือ
อย่าไปเชื่อมัน
พ่อเสียงเหมือนลุง พ่อเฮ้ย อะไรพ่อ
ยุงกัดเอง
ก็บอกหนูก็ได้นี่
ทำไมเองไม่ฆ่ามัน
จะไปฆ่าได้ไงเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อผมอะกับแม่
พ่อลูกเขาคือพ่อ
นี่คือพ่อที่แท้ของผม
ถูกต้องแล้ว อีสายังคิดถึงเองอยู่นะ
มาเรื่อยเลย
มันรู้หมดเลย
อ้าว
นี่พ่อทำไมต้องหลอกผมด้วยอะ ให้ผมมาฆ่าพ่อที่แท้จริงนี่นะ
พ่อยอมรับผิดนะ ที่พ่อทำไปพ่ออยากได้อำนาจอยากได้อิทธิพลฉันรับพ่อผิด ฆ่าพ่อซะ
เฮ้ย แล้ว ผมจะฆ่าได้ไงพ่อก็เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
เด็กเสิร์ฟที่เป็นเวียดนามนะลูกมันโตแล้วนะ
ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ไอ้นี่อีก2 ปีนะจะพูดเรื่อย จำแม่นไงพูดเรื่อย
นึกอะไรขึ้นมาก็พูด
อ้าว
เอางี้แล้วกันพ่อ
พ่อผิดแล้วฆ่าพ่อซะ
พ่อ แต่ไม่ใช่พ่อที่แท้ แต่ก็เลี้ยงผม จนโตอย่าอยู่เลย
หยุด ฉันขอตายแทนเจ้านายของฉันเถอะ ฉันรักเจ้านายมาก
ไม่ได้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลุง
ครูอ้วนเลิกทำคาบาเล่แล้วนะ เอาละ
เอาไงดีลูกพี่
งั้นก็อย่าไปฆ่าเขาเลยลูก
ฉันก็ไม่ฆ่าใครทั้งนั้นแหละ
เอาละ
พ่อผมก็ไม่ฆ่าพ่อหรอก
สองตระกูลเรามารวมกัน ล้มเลิกบ่อนคาสิโนค้ายาเสพติด เอาเงินเข้ามูลนิธิช่วยเหลือคนจนดีกว่า
ดีมาก
บริษัทพ่อไง
บริษัทของเองยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
พอจำชื่อบริษัทได้ไหม
บริษัทพัฒนาเด็กเล็กไม่ให้งงแงเพื่อเป็นการ อะไรนะ
นานแล้ว